ครับได้เวลาขึ้นเขียงนะครับ วันนี้นะครับ เราจะใช้รถคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะเหยียบหัวชาร์จรุ่นนี้นะครับ ว่ามีปัญหาไหมครับ เดี๋ยวไปพิสูจน์กันเลยครับ เดี๋ยวผมจะขับรถออกไปนะครับ ว่าตัวนี้จะมีปัญหาไหมครับ แล้วเราจะเอาไป test นะครับว่าหัวชาร์จตัวนี้สามารถที่จะทนกับ มาด้าเซค่านะครับตัวนี้ขับรถออกไปนะครับ แล้วก็เหยียบหัวชาร์จนะครับ ครับปรากฏว่า บูบี้นะครับ ตัวนี้ อันนี้กล่องนะครับ สภาพอย่างนี้นะครับ แต่หัวชาร์จนะครับ body ตัวหลักไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าตัวฝานี้เปิดออกไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝานี้เปิดออกไปนะครับ แตกไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมจะไปพิสูจน์ว่า อ่า ข้างในมีความเสียหายยังไงบ้างหรือเปล่านะครับ ผมจะเปิดตัวนี้ออกมาทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะทดลองชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับว่ายังจะชาร์จได้อยู่ไหมครับ แล้ว ไอ ซี ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันครับ